เสร็จแล้วนี่
เป่าแม่คาถานะแม่เป่าแม่
อ่า
เฮ็ดจังซั่น
อ่า
อีหยังวะ
โอ้
เจ้ากินคนละบ่
พุ่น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 
โยนหมากให้ไหมโยนหมากให้ไหม
คุณอ่ะไม่เนี่ยเป่าคาถา
เออ พอกระถาโยน
เออกระดาษได้
เอาไปได้มาใส่เนี่ยคาถาเนี่ยพ่อใหญ่
เต็มเต็มกำหมดแล้ว
ต้องมาเกือบสามเดือนเลย
ฮะ
เออ
เอาพอแล้ว
เนี่ย
คาถาคาถาอะไรเนี่ยคาถายังไงพ่อใหญ่
พอแล้ว พอแล้ว
คาถาใบมะยม
คาถา
แม่ตานึงเอาออกใบนึงอ่ะใบมังยมอ่ะ
อ่า
บ่ว้าไปได้มาใส่
คาถาปราบหมาก
พวกเครียดยังดอกเครียด
เรียน
ซื่อบื้อ
เมื่อเช้านี่หอบแล่นนี่นะเดี๋ยวนี้บ่เล่นนี่แม่เพ่เขาอ่ะแม่
มาแล้วเรียนมาแล้ว เรียนมาแล้ว
โอ
ย่านว่าเวลาเบิดว่าซั่น
้
เป่าของยังเป่ายัง
ฮะ
เป่ายัง
โหไปได้มาใส่บ่คาถาไหม
เป่าของก่อน
เอาคือเรียกเขาฮอดไว้เนี่ย
โอ้คาถาไหม
คาถานารูโตะ
มหานิยมเนี่ยกำไปนิยมอยู่เนาะ
หายมกินสอง
คาถามหานิยมหมดเนี่ย
กินสองป่ะ
สองใส่
อ่า
สองเท่า สองเท่าไปไง
สองเท่าเนาะ
อันนั้นกินฟรีอันนั้นกินฟรี
ใช่ปะ
เอา
เออ
อย่าบอกเราไอ้พวกอย่าบอกเรา
กินทองไหม เออคาถาคาถาเราดี
เอากินสองเลยไอ้ เบิดไม่มีตัวอย่าง
เอามือนี่
เออ
เป็นอะไรมือเนี่ยบ่แพ้ไผเลยจิมี
คาถา
บ้าบ้าบ้า
ใบ
คาถาเราดีมือนี่
บ้าโด
ไม่แพ้
ละยังได้ตาเดียวละอืมยังยัง
มันจะไปหอดใส่วะ
ครับแล้ว
เบิดแล้วเราเบิดแล้วเจ้าย่างมานี่เราก็เบิดแล้วเอออะไร
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
บ่เบิด
เบิดแล้ว
มือมือที่มือไปใส่
อ่า
เขาก็
เอา
อ้
ต่อตัวเนาะ
บ่เนี่ย
าว
โอ้ยคือซื้อบื้อเดี๋ยววะ
ต่อก็ต่อที่ล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไปเปิดจังซั่นเขาก็ต่อกับฮอตตัว
ไล่กินสองก้อนนี่เออมี
เฮ้ย
คาถาหักจังงังคาถาหักจังงังเอาเอาเอา
สองออกเอ้า
เอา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 เป็นอะไรเป็นอะไร
เสียอีกแล้วเสียอีกแล้ว
เอาเอา
เบิดบาทนี่
ม
เอาฮอตก้อนนี้ก่อนี
เป่าเป่าเดี๋ยวนี้
คาถาดิ
ปุ๊บ
เป่า
เอา
ปุ๊บ
ปึ๊บเอา
คาทิพคาทิพ
เฮ้ย
เอายัง
นั่นละคาทิพ
เฮ้ยอยา
เฮ้ยขาใจตายชอง
อยาอยาอยา
อย่าอย่าอย่า
อยา
ไปฮอตไปเอา
อยา
น้ำอีกน้ำอีกโอ้ถือสองอย่าเฮ็ด
โอ้ย
มีบอกคาถาปิดตาให้เขาบ่เห็นน่ะ
นี่ละพระธาติตา
อ่า
เออ
ย่างหมากนี่ตัวหมากดากนี่
อ่า นี่เห็นว่าคาถาปิตา
นี่ยังเลยล่ะ
อุดไว้
คาถาปิดตา
อุดไว้
อ่าพูดไว้
นั่นละอุดไว้เออไม่มีตัวอย่าง
พูดไว้ไปนี้
แม่ใบย่อมเฮียควบควบว่ะ
อ่าอ่าอ่า
สองไปหันเจ้าจะออกตัวนั้นสอง
โอ้กำมีหนังใบย่อมน่ะ
มานี่เออ
ไปกิน
นี่ยังอีกเนาะ
ก็ไปกินฮะเอ้ยไล่มาก็เขาสิกล้า
เดินวัดเนี่ย
กล้าเดินบ่ นั่น เอามาตาเกามาตาเกา
เออเออ
เออเจอคาถามหานิยมอ่ะ
เออมาตาเกา เจอไปย่อมมา
เจอใบย่อมอ่ะ
มาตาเกา ไปกินเลยนะ
เอาเอาจะปิดตาเอาเห็นว่าคาถาปิดตา
คา
เออ
สีตา
นักจังงังเลยนักจังงังเลย
เอ้ย
โอ้ได้ฟรีจนได้
เอาออกก็บ่ได้บาดนี้เอาตันกันจุลู
เอา ออกก็ได้เจ้า
เออ
บาดนี้
จะไปใส่ เจ้าจะใส่
เขาจะไปใส่วะ
ไปใส่ล่ะ
เอาฮอตตัว
เขา
บ่อีมา
ก็จะไปจับ
เออ
เออ
ของคอยเลยนะ
เออเออเออ
เออปิดตาเนาะ
ไปเลยกิน
เออ
เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ที่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้ แม่นี่เรือ
ย ของ
เบิดอีหลีว่ะ
เป่าเป่าเป่าอีกเป่าอีก
โอมนะโมพุทธัง้
โอ
สังฆังเต็มขา
เล่นฮอตแพ้เขาก็เล่นของ
ที่นี่ผู้ใดมาแกะมากินแล้วเนี่ยมันเล่นของไว้เนี่ย
ไปฮะ
ไปเฮา
ไปกินห้อง
เซย
เฮ้ย
แม่ผมยมบอกของเรื่องน้ำหมากเลยบาด
บ่ให้กินแล้ว
นี่เลยแม่นบ่ลูกหมาก
เอาฮอต
เขากิน
เออเอาหมากมาให้เรามาล่ะเราลืมหมากหรือเปล่าพะยี่หลวง
โอ
ผม้ว่าเอาหมากเอาผู้มาปั้น
เอามาเข้าฮัด
เรียกโอ้ยนะ
บ่บ่เขา
บ่โอ้บ่เข้าวะบ่เข้าวะ
เราไปเห็นมันนี่เราเขาได้ปะเนี่ยเราเห็นหรอ
ไปแม่
บ่เห็นเห็นมาแต่ไส
มันขี่อยู่นี่บ่มั่ว
เขาฮักก็คือ
เต็มที่ก็ต่อกินต่อก็ได้เต็มที่ก็ต่อ
แม
เต็มที่ก็ต่อ่
มทวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินตกนี่ไปซะ
ไปฮัด
เอากหักเลือดเลยนะพี่ใหญ่นะหักเลือดเลย
เอ้กิน เดี๋ยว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 
บอกแม่มือเนอะมันบัง
โอ้ยอย่าเบ้านะแม่เออ
จุ่มเลย
เออ
จอไว้เหรอไว้สองมาไปเนี่ยเนี่ย
ปล่อยปล่อยแล้ว
เออ
เอาหน่อยขึ้นมาต่อตัวมาเลย
ปล่อยปล่อย
บ่เฝ้าตัว
มาเฝ้ากัน
เอาแม่กินสองมาดิ
เอาสิล่ะ
เราจะไปไหนเอากินเลย
เอา
กินเท่าต่อขาหอดกินเลย
เอา
เสือโคตร
เสียโคตร
นั่นจะไปใส่รอด
ไม่ ไม่กินอ่ะ
จะไปไหนรอด
ไม่กิน
ฉันจะไปกลางมอ
ส่งมาเลยส่งมาเลยว่าไงเป็นกินตัวใดได้ข่าว
เออส่งมาเลยนะ
เออ
เข้าขาฮอตเจ้าตัวนี้
สิบสอง
เอา
กินสองขาฮอต
โลด
กินสองขึ้น
ใช่
เฮ้ย
เอา
เออ
เออ
ใส่เสื้อขาวหอด
เออ
เอา
บอกแล้ว
เออยังวะ
จะกินโต๊ะหันวะ
เอา
ยังวะ
กินต้องหันตัวแล้วส่งมา
ตรงเนาะ
มีดัก
แม่อันบอลอ
อัดบลอเลย
เรียบร้อย
นี่นู่นเลย
เออเอาหักเลือด
เออเบิ่งยิ้มเบิ่ง
ไหน
เอาเลือด
ยิ้มเว้ย
เบิ่งเวลาพร้อมเบิ่งเวลาพร้อม
หมดเวลา
ห้ามลุกเล่นนะเขาบอกนะ
มาแล้ว
เบิ่งเวลาใส่ผู้ไหนอยู่ในข้อ
เบิ่งเวลาพร้อม
โอ้สี่สิบเจ็ดเลยเนี่ยสี่สิบสี่
มามา
โอ้ย
สิบหกสิบเจ็ดเลยเนี่ย
บ่บ่
เอ้
ว่างได้
บ่
เยอะๆเขาคัก
อ้าวพอดีพอดีอีกตาหนึ่งได้อยู่
เยอะๆเขาคักเลย
ไปตายังไงเนาะ
ตาหนึ่งตาหนึ่งเด้อ
เออเอา
ตาหนึ่ง
มาตาหนึ่งเนาะ
อย่าให้ละ
เออ
หามให้เด้อ
เออตา
เออไม่อยากเรียนเนี่ยมันจะตายจะตาย
อืม
เพิ่นจะน่าแล้วเพิ่นบ่อยากเรียนแล้ว
เออ เออ
เพิ่นอยากเลี่ยมลายได้ซุมื้อนี่อยากเลี่ยมลายได้ซุมื้อนี่มาเพียง
เออ
เขาฮอตแล้วเนาะ
มอยกินยังวะ
ไปฮอตผุนแล้วเนาะ
แต่ไม่ไม่มีวมจะนาตาเดียวนึงเนี่ยเนาะพ่อใหญ่เนาะมื้อเนี่ย
โอ้
โอ้
ไป
มาสิมากินบ้าง
แล้วแต่เจ้า
เขาฮัดผุนเปียงเนาะ
หมากนี่แก้บ่ตกอีหลีวะ
แก่บ่ตก
กินพุ่นแล้วตกนี่มันกินตรงนี้เฮากินคืนคือเก่าเว้ย
เบิ่งเฮ็ดหน้าเบิ่งพุ่นน่ะตีคิวใส่เจ้าเห็นบ่
ไปจ้ะลองเบิ่งไปจังซี่ลองเบิ่ง
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเปรียบดิ
ไปจังซี่ลองเบิ่ง
เออตีคิวงองงงเอ้
เดี๋ยวเปรียบดิ
โอ้ยบ่มักแต่หน้าเนี่ย
เดินบอกเลยเดินครูดิอีอีเดี๋ยวเปรียบดิ
อืม
เออใช่ใช่สิใช้ได้ไม่ได้นู่นเต็มถังว่าน้ำมันอ่ะ
เออ
เต็มถังเลยเต็มถังเลยบัด
เต็มถังวะ เต็มถังว่าน้ำมันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยล่ะ
เออน่ะว่ามันกบโดดอ่ะ
มียอกด้วยมียอกด้วยแล้วแล้วแล้ว
เออ
เดี๋ยวกิน
บ่ได้กินตัวจ่อยบัดเรียนไปเลยมา
เรียนอยู่หั่นล่ะอยู่หั่นแม่มเรียบร้อย
น้ำมัน
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยเลย
เต็มถังพร้อมบ่
เป็นจั่งใดเบิ่งเห็นหน้าเมื่อน่ะเมื่อน่ะ
โอ้วางเลยวางเลยวะ
ว่าตาเดียวเนาะ
เออเออเออ
เราได้ยินบ่
ไอ้แกแน่
เออครับผมครับ
บ่บ่
ไอ้แก
บ่
พอดีละ
แน่
เขาว่าตา
ขา
เออ
เดียว
ชิดแล้ว
ไอ้แกแน
เออ
่